มุทิตา ห้องอุเบกขา ห้องฉันทะจิตตะ วิมังสา หลายห้องด้วยกันสี่ห้อง นี่นะครับ เราก็นึกถึงที่ครูบาอาจารย์ท่านพาทำมา ถึงแม้ว่าท่านจะอายุแค่ สี่สิบสอง แต่ท่านเป็นพระไฟแรง ไฟแรงที่ทำมาตลอด อีกเรื่องหนึ่งผมไม่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้มีท่านใดจะเพิ่มเติมไหมเอ่ย มีไหม ไม่มีคณะกรรมการจะได้ปิดบัญชีนะครับ มีเพิ่มเติมไหมเอ่ย ผ้าป่าหรือว่าจะเป็นสร้างอาสมหมอชีวกกุมารพัฒน์ นี่นะครับ ผ้าป่าเรามีเพิ่มเติมไหม ไม่มีก็จะปิดบัญชี จะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง ท่านไม่เล่า ผมได้คุยกับท่านส่วนตัวเล่าให้ฟัง ท่านบอกว่าท่านมีความคิดตอนที่วัดใหม่ๆก่อนจะเป็นโควิดปีหกสองเนี่ย ท่านก็คิดจะเอาวัดนี่แหละ เป็นสถานที่กักกันผู้ที่ติดโควิด เอามารักษาตัวที่นี่ ท่านบอกพอบอกชาวบ้าน ชาวบ้านฮือกันมาเลยไม่เอาไม่ให้เอาวัดเป็นสถานที่ก่อตั้งที่จะเอาผู้ป่วยโควิดเอามานอนที่นี่ ชาวบ้านเขาฮือกันนะ เอาท่านก็ค่อยๆผ่อนผ่อนพอประมาณอาทิตย์ที่สามท่านเอาใหม่ ท่านก็มาประชุมใหม่ ท่านบอกว่าญาติโยม อาตมาก็เป็นพระขนาดเนี้ย ถ้าอาตมาอยู่ไม่ได้ อาตมาก็ไม่อยู่ ให้ว่าเผื่อใครก็ตามที่ติดโควิด เขาไม่มีที่ไป ญาติโยมของเราเหมือนกับญาติโยมพอติดโควิดเนี่ย แล้วไม่มีที่รักษาแล้วจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ ตรงนั้นก็เต็ม ตรงนั้นก็ไม่อยู่ ถ้าอาตมาไม่ให้วัดเป็นที่พึ่งส่วนหนึ่ง ครอบครัวของเราญาติมิตรของเราหมู่บ้านของเราติดโควิดเนี่ย แล้วจะไปอยู่ที่ไหน ชาวบ้านก็ได้ฟังส่วนหนึ่ง เอาละพอเห็นดีด้วยบ้างครึ่งหรือต่อครึ่ง ท่านก็บอกว่าท่านก็ทำเลยนะครับ ทำเลยตรงนั้นน่ะ ที่เป็นพักตรงนี้ ตรงนี้ติดป่วยโควิดอย่างนี้เอามากักกันตรงนี้ มีเจ้าหน้าที่เวรยามไม่เข้าออก ใครจะส่งข้าวส่งปลาวัดไม่เป็นไร ไม่ต้องส่งไม่ต้องทำบุญได้ แต่ให้เอาไปแขวนไว้ ก็จัดระเบียบดี พอทำได้สองวันปั๊บ ปรากฏว่า บ้านหลังนี้ทั้งหลังเลย สี่คนติดโควิดหมดเลย ข้างวัด ในหมู่บ้านนะติดโควิดหมด ก็เสียก็เอามาวัด ชาวบ้านก็จึงเห็นใจ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะ เราอีกด้านหนึ่งมัน มัน มันไม่มีที่ตรงนั้นเป็นที่โล่งๆใช่ไหม เป็นสถานที่พิพิธภัณฑ์ก็แล้ว แต่ก็ไม่มีคน ตรงนี้มีบ้านอยู่ ก็เอามารักษาที่วัด ผู้คนก็เห็นความสำคัญ ก็จึงทำเป็นที่พักได้ ที่พักผู้ที่ติดโควิด ครั้งแรกท่านก็โดนสวดไปเยอะเลย พอตอนหลังชาวบ้านก็รับได้ ท่านก็บอกเอออาตมาสบายใจแล้ว เพราะเขาเห็นจริงๆแล้วว่าถ้าผู้ป่วยติดโควิด ไม่มีที่รักษา ไม่มีที่ไป ตาย ตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ ตรงนั้นก็เต็ม ตรงนี้ก็เต็ม ตรงนี้ก็ไม่ว่างเนี่ย ดีว่าที่วัดให้เป็นที่พักพิงไป เออ ถ้าเราให้ฟังแล้วก็นึกถึงน้ำใจท่าน จบอันนี้ย่อๆ คือส่วนหนึ่งนะ เราต้องมีเมตตาซึ่งกันและกัน ถ้าเราไม่มีเมตตาก็จบ นะครับ จบ อะไรก็อะไรก็จบหมด จบยังไงล่ะ จบแล้วมันไม่สวย มีการนินทากันว่าร้ายกันกล่าวกัน จองเวรจองกรรมชาตินี้ไม่พอจองชาติหน้าอีก มันเป็นกระบวนของมัน ยังไงก็แล้วแต่เราต้องนึกว่า เรามีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นที่พึ่ง มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นผู้ให้ผล กรรมเขาให้ผลทำกรรมเช่นไรไว้ให้ผลเช่นนั้น นะครับ อันนี้ย่อมาเล่ากันฟังก่อนจะกินข้าวมื้อกลางวันกัน